นะครับ ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TARO Studio แล้ววันนี้เราก็มาอยู่เกม GTA TARO กันอีกแล้วนะฮะ อาจจะอ้าวเล็งปืนใส่กูแบบนี้ไม่ตายดี นะครับวันนี้เราก็มาอยู่แก๊ง Grove Street กันเช่นเคย นะครับ มาในเวลา 6:30 ผมเพิ่งตื่นนะเนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหม <laughs> แบบช่วงนี้คือว่าไม่ได้เห็นพระอาทิตย์เลยอะ ตื่นมา6 โมงหลัง6 โมงอย่างเงี้ยมันก็มืดแล้ว นะครับ แล้วพอเช้าก็นอน6 โมงเช้าอย่างเงี้ยบางวันนอนตี 5นะครับ ก็เลยไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ซึ่ง เป็นช่วงชีวิตที่ ก็ดีนะพูดถึงบรรยากาศก็ สงบสุขนะครับ สุขสบาย แล้วก็บรรยากาศยามค่ำมันจะเงียบ มันจะแบบ มีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบนี้ก็ work มาก เอาละอันดับแรกเนี่ยเราต้องไปสวดมนต์สิ กูมาทำไมแถวนี้เนี่ยเดี๋ยวไปขุดสมบัติก่อนละกันถ้างั้น นี่ไง โอ้โหบังอาจชนบังอาจชนบังอาจชนไม่ตายดี ไม่ตายดี มึงไม่ตายดี มึงไม่ตายดี อ่ะปล่อยไปแล้วกัน ในเมื่อเขาไม่อยากมีเรื่องนะครับ เราก็อย่าไปทำอะไรเขา เพราะว่าเราไม่ได้มารถยนต์ เรามารถวิบาก ซึ่งมันไม่สามารถที่จะ ทำให้เขาตกรถได้ หรือว่าสะบัดตกจากรถนะครับ เราต้องไป โอ้ยนี่คือทายาท หาดูได้ยาก เอาละ แล้วเราต้องไปที่ขุดสมบัติก่อนนะครับ ตอนนี้ผมปรับไมค์ลงนะ ปรับไมค์ลงนิดนึงนะฮะ เพื่อ ให้เสียงมัน smooth นะครับ ให้มัน smooth ขึ้น เพราะว่าทุกๆคลิปเนี่ยเสียงมันดังมาก ท่านผู้ชมก็ต้อง ลดเสียงวิดีโอคลิปลงนะฮะ ส่วนคลิปนี้ผมก็เลยจะมา แบบว่า drop เสียงไมค์ลงหน่อยแล้วกัน โอเค มาถึงจนได้ โอ้โห นี่กูใช้เวลา2 นาทีในการขี่รถมาถึงจุดนี้เลยเหรอวะเนี่ย นานชิบหาย เอาละเดี๋ยวเราจะไปขุดสมบัติกันนะฮะ เขาขายอะไรกันวะเนี่ย คนในเซิร์ฟอะ มาชิวจะยิ่งใหญ่ ถ้าพี่น็อตกลับมา เนอะวู้ มันเป็นคำพูดที่ ปลุกใจคนในแก๊งนะฮะ อ้าว ใครไม่อยู่ข้างหลังกูวะเนี่ย เฮ้ย ใครวะ ไอสัตว์ อย่าเชียวนะ ฉันกำลังมาขุดสมบัติอยู่นายจะทำอย่างนี้ไม่ได้ ใครมาไม่รู้อ่ะ ยิงแม่งเลยไหม โอ้ยสัตว์ กูยิ่งเกรียนๆอยู่ด้วย มาเลย มึงมาเลย มึงมาเลย นี่ นี่ว่ายน้ำกลับแทบไม่ทันนะเดมึง นี่ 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 ฮ่าฮ่า เรียบร้อย <laughs> ศพชายไม่ทราบชื่อลอยอยู่เหนือน้ำ ขุดสมบัติได้อะไรได้เงินอยู่ 1,600 1,600ครับผมท่านผู้ชม โอ้โหนี่ไงศพชายไม่ทราบชื่อเรียบร้อยดีผมไม่ได้ทำนะผมก็แค่ เห็นเขา ว่ายน้ำมาก็เลยอยากจะ ส่งเขากลับบ้านนะครับเอาละตอนนี้ก็ 6:40 น.นะ เดี๋ยวเราจะ <coughs> ไปสวดมนต์กัน นะครับ เราใช้เวลา5 นาทีในการ ขุดสมบัติแล้วก็สวดมนต์นะฮะ ในตอนเปิดคลิปมาแล้วก็ทักทายท่านผู้ชม นะเรายังไม่ได้เล่นตอนนี้นะท่านผู้ชมรู้ไหม เราจะเริ่มเล่นตอนหลังจากสวดมนต์เสร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ จะยังไม่เข้มข้นแล้วก็ไม่เข้าเนื้อเรื่องหลัก ของรายการนี้นะฮะ ของ Grove Street นี้นั่นไง ไอ้บ้านะมันอยู่แถวนี้กันเหรอนายช่วยส่งฉันกลับบ้านหน่อยได้ไหม ฮะนายช่วยส่งฉันกลับบ้านหน่อยได้ไหมได้ไหมฉันถามแกว่าได้ไหม แกต้องตอบว่าได้หรือไม่ได้ดิแกมาทำอย่างนี้มันไม่ถูก มันไม่ถูก โอ้แม่งไปละ ยิงแม่งไม่ได้เหรอ ไอ้เสียดาย กูต้องไปสวดมนต์แล้วแบบเนี้ยเอาละในเมื่อยิงไม่ได้กูก็จะไม่ยิง นะฮะ ไปสวดมนต์กันดีกว่า เราต้องปล่อยเขาไปบ้างไม่ใช่ว่าจะโหดสัตว์รัสเซียขนาดนั้นนะฮะ นอน ยกยกยกนี่คือการยกยกอะไรยกล้อนะฮะนั่นแหละน่าจะรู้กันอยู่ ไป โอ้มีการมาโปรโมทเซิร์ฟแบบว่า มันช่างเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับเฮือ มีคนมาพิมพ์โปรโมทเซิร์ฟแบบซึ่งมันเป็นการที่ทำให้เรานี่รำคาญ นะครับ ผมเคยถามผู้เล่นในเซิร์ฟเนี่ย ผมถาม10คนเขาบอกรำคาญ10คนเลยนะ ไม่ได้ออกไปลองด้วยซ้ำอะรำคาญมากเลย นะเอาละเดี๋ยวเราจะไปสวดมนต์ไหว้พระกันก่อน อ๋อฮะ โอเค เอาละ ถึงแล้วเจ้า แกเป็นใครโอ้ยทุเรศนี่มันต้องเป็น VIP แน่เลยมันสามารถแต่งรถได้ด้วย เอาละสวดมนต์กันก่อนเอ้ยไอ้บ้านี่ใช่คนที่เรายิงมันตายไหมน่ะ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยใช่แน่เลยคนนั้นกูยิงมันตายไปเมื่อกี้ ใช่ไหม มันไม่คิดโกรธแค้นเราหรือไงวะ ทำไมวะเรายิงมันตายไปเมื่อกี้มันไม่โกรธแค้นเราเลยหรือไง ไอ้บ้าเอ้ยทำไมแกไม่โกรธแค้นฉัน นายอู้ มีการมาพิมพ์ว่านายด้วยอ่ะ ทำไมมันไม่รู้สึกโกรธแค้นเราเลย เอาละ เฮ้ยชิบปั๊บ โอเค ไปไหนดี ไปหน้าอู่นะครับ ไปหน้าอะไรนะหน้าอู่ไปทำอะไรไปหาคนยิงเล่น นะฮะนอน มีใครอยู่บ้างไหมอ๋อไอโอ้โหทำไมมึงแข็งอย่างงี้ฮะโอ้โหมาพอดีเลยมาตายพอดีเลยไอ้ทุเรศ ฉันชนนายแล้วรถฉันก็ล้มมาให้ตายสิเฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ้านั่น Love at Maximum อู้ชื่อเขา Love at Maximum ด้วยจริงๆชื่อเต็มๆผมชื่อ Admin Maximum นะครับแต่ว่าผมย่อเป็น Ad Max อึบ ดอนกันไปหมดทุกคนเก็บ3ดิอ๋อมีคนมาลอยหลังก็เลยเก็บ3ไม่ได้ ให้ตายเถอะ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ไงเราไม่มีทีมงั้นเหรอ เราต้องหาสมาชิกในทีมเพิ่มนะเนี่ยเพื่อไปลุยใช่ไหม บัดซบเอ้ย นี่มันเรื่องหาเหวอะไรกันวะ มันแย่จริงๆเลยนะ ให้ตายซิ ฉันไม่คิดว่าก่อนเลยว่าจะเป็นแบบนี้ รูปแบบนี้มันเป็นรูปแบบที่รับไม่ได้ เอาละ โอเค เต็มๆกับเสาไฟฟ้า นะ เราจะต้องไปปิดฐานแก๊งสเปิร์มเนี่ยมันอยู่แถวนี้เนี่ย มาเลยสเปิร์มงั้นเหรอ โอ้โหแม่งมีคนมาเยอะเราต้องช่วยกับสเปิร์มแล้ว เราต้องช่วยแก๊งสเปิร์มก่อนนะครับ ต้องจัดแก๊งสีนี่ก่อนเนี่ย เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่ยิงกูแล้วโอ้โหเหลือครึ่งหลอดโอ้โห มันแก๊งอะไรกันวะสีเอ้ยน่าจะเป็นแก๊งขนมหวาน candy หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ยไอ้บ้าเนี่ยมันใช้ skin หมอ มันอยู่ไหนแล้ว หายไปแล้ว เอ้า ไอ้นี่สงสัยจะรู้นะว่า กูเล่นตัวนี้อยู่นะครับ สงสัยจะเป็นคนที่ดูคลิปใน channel TARO นะ โอเค มาเลยเพื่อนฝูงฉันเอารถมาให้ นี่ไงกูมาละ ข่ามาแล้วนี่ตาย แล้วมึงก็ต้องตาย ตายตาย มีอีกไหม ที่นี่มันมีอีกไหม วอยบัสซบาย ใครอีกเนี่ยเอามันยิงฉันมันยิงฉันบัสซบายมันยิงฉันฮะอะไร อะไรอะไรนั่นไงกูตายเลยอะไรนะ ฮะ อะไรอะไร
ไม่ไอ้ทำอะไรกินไหมกูห่อขนมปัง
โอ้ย ผมตายเลยครับโอ้อะไรกัน
ทำไมครับนี่
ตายเลยโอ้
stream ไหมครับ
stream ไม่อัดคลิปอยู่ครับตอนนี้โอ้
ว่าไอ้นะไอ้ channel stream ไม่ได้
เฮ้ยแยด love at maximum <laughs> เฮ้ยรถกูไอ้สัตว์อย่ามึงอย่า โอเค ไปนอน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  เฮ้ย ไอ้นี่มันรู้นะว่าผมอัดคลิปอยู่มันตามติดชีวิตผมตลอดเลย ไอ้บ้านั่นนะ แล้วมันก็ยิงผมตายด้วยเมื่อกี้โอ้โธ่เอ้ย มันแย่มาก ผมจะไม่อยู่และแก๊งสเปิร์มแถวนี้จะไปหน้าอูดีกว่าไปสดหน้าอูนี่มีแต่คนเก่งๆใช่ครับมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ครับ
นี่เห็นไหมเปิดผมก่อนด้วยเอ้ยเจ้าปืนกลแน่ต้องใช้ปืนกลต้องเล่เหลี่ยมปืนกลนะฮะนี่เละเป็นขี้
เดี๋ยวคนช่วยครับ
เติมเลือดก่อนตอนนี้เลือดมี70ไม่ปลอดภัยนะครับ หาคนเลือดน้อยๆลาดช็อตยิงแม่ม ไอ้เชี่ยน่าจะซ่อมรถ เนี่ยยิงเลยเนี่ยกำลังเติมเลือดอยู่ไอ้ใครโทรมา What's up ไอ้ยิงกูทำไมอ่ะแกกันไม่ใช่หรอ สบาย เหี้ยใครแม่งโทรมาวะ ไอ้สัตว์ โอ้โห ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว่าไง
ลมพัดลมพัด
ทำไมลมพัดแรงอย่าง
ก็อาบน้ำเพิ่งเสร็จ
เป่าผมอยู่เหรอ
เต้ทำอะไรเต้ทำอะไร
เขาไอ้นี่อยู่ อัดคลิปวิดีโอ
เอ้าไม่ บอกโอ้
เอ้ยไอ้นี่ขวางทางว่ะโดน มาซบใช้ skin เหมือนเราแต่ว่า กากมากนะ ไม่น่าที่จะใช้ skin ชนชั้นสูงแบบนี้นะ
ไม่มาตื่นตอนไหนครับ
ผมตื่นเมื่อกี้เนี่ยผมยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
โอ้ ยบอย
ผมตื่นมาผมก็เปิดคอม แล้วก็อัดคลิปเลยนะดูอย่าง เมื่อกี้เลยเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งเริ่มอัดเมื่อกี้นะครับ
ไม่ครับเดี๋ยวว่าจะให้คุณแม่สมัครเฟซบุ๊กให้
สมัคร Facebook อู
เพราะว่าเฟซบุ๊กผมก็ผม
้ ถ้าคุณสมัคร Facebook ไม่เป็นนี่มันเกินขีดจำกัด
ก็อันนี้คุณแม่ก็สมัครให้เนี่ย
ใช่แต่มันก็เกินขีดจำกัดของ
ไม่อันนี้คุณแม่สมัครให้ไงเนาะว่าตอนที่เมื่อ6 ปีที่แล้วอ่ะ
คุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะผมอยากให้คุณลองเรียนรู้ด้วยตัวเองบ้าง
เรียนรู้อยู่ครับ
S S จะปั๊บปั๊บปั๊บปาดีดปั๊บปั๊บปั๊บเย็ด นี่คือการประลองฝีมือ ระหว่างคน เจะปั๊บวิ่งวนวิ่งวนเนี่ยวิ่งวนเย็ดโดนมีดปาดคอตายกูไอ้เหี้ยมีดคาตาน่านะฮะ ซึ่งมันแรงนะคาตาน่ามันโชเดเลยทีเดียว คุณระวังไว้นะครับ
ใช่ไหมครับ
รู้เลย รถกูไอสัตว์มึงลงมานี่ นั่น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  เอารถกูมานี่เลย อะไรอะไรจะยิงกูมึงจะยิงกูใช่ไหมได้ได้ได้เลยสัตว์มึงไม่ยอมให้รถกูใช่ไหม มึงไม่ยอมให้รถกูอ้าวอย่ามีการบอกว่าอย่าเนี่ยเอาคนอื่นดิเอากูอย่าแล้วเอา แล้วบอกอย่า ควาย แม่งกวนตีนมากเลยแม่งบอกให้กูอย่ายิง
ไม่สนยิงใช่ไหม
แม่งเกลียนมากบอกกูอย่ากูหยุดยิงปุ๊บแม่งยิงกู ไอ้ทุเรศ
ตรงนี้คนเดียว
ใครมาบุกแก๊งกูวะเนี่ยไอ้เอาไอ้กระจอกนี่ดิเร็วเนี่ยตายไปแล้ว เอา อยู่ไหนกัน เฮ้ยนั่นมันโอ้โหตำรวจยิงจัดมันนั่นไงนั่นจะเรียบร้อยใครแม่งท้าดวลวะ
โอ้โห
ไม่รู้ว่าใครท้าดวลนะ
ใครกล้าทานเลยครับ
ใครกล้าท้าดวลกูมึงตายไอ้เหี้ย แก๊งวีโอเลนอะไรสักอย่างเนี่ย
วีเอา
VL ใช่แก๊ง VL
ใครชนะครับ
ว่าผมดิครับ
โอ้โห
ว่าผมจะแพ้ได้ไง <laughs> คุณบ้าหรือเปล่าโอ้ เขาชื่ออะไรเขาชื่อวอดก้านะครับ VL วอดก้า
วีเอาวากา
ปืนกูบวกนะเว้ยเนี่ยปืนกูบวก6นะเว้ยมึงรู้เปล่า ฮะสไตล์นัด ผมไม่
ทำไมครับ
นี่ครับปืนผมบวก6เนี่ยผมไปบวกมาใน part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมไป
เขาบอกว่าอะไรวะเนี่ยเขาบอกใครแอดมีลูกน้องมาช่วย
แอดมีลูกน้องมาช่วยอ่ะโกงอู้
มันรู้ได้ไง
นี่ไง ไงลูกพี่จัด เลยจัดเลยลูกน้อง นะครับ นี่ไอ้นี่แหละลากลงมาสะเด้ยมึงรู้ตัว มึงรู้ตัวก่อน มากูจะโดดขึ้นรถมึงแบบนี้ไอ้เชี่ย เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วกระทืบมันเลยโอ้ถือว่าคิดผิดโอ้อู้ โอ้โหตายครับ
ไม่รู้ไง
ไม่น่าเลยนะ มันแย่มาก ท่ามกลางดงกระสุนเขาก็ฝ่ามายิงผมได้ โอเค
มันก็โอเคนะ
โอเคใช้ได้
มันจะไม่แฝงนะ
ผมต้องเนี่ย ขี่รถ วิบากมาไอสัตว์แล้วเอ้ ฮีฮ่าอู้ฮีฮ่า เขาบอกว่าฮีฮ่าครับเฮ้ยแย่โดดลง เจอคนก็โดดลงไปไฟครับผมแย่ จุดนี้เราต้องบอกเลยว่าเราเก็บหมดนะข้างหลัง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  บัดซบไม่ดูข้างหลังเลยทุเรศ ให้ตายเถอะนั่นไง ตายกับกูด้วย บอกมึงว่าข้างหลัง มึงก็ไม่ดูมึงก็ไม่ได้ยินนี่ว่ากูต้องพิมพ์ แย่ทีมงานเพียบเลยอ้าวยังอยู่อีกเลยอีผู้หญิงเนี่ยฆ่ากูตายเมื่อกี้มึงยังกล้าอยู่ถิ่นกูอีกงั้นเหรอ โอ้โหมาเพียบเลย4 ตัว
ก็นั่งยิงอย่างเดียวแล้วไหมครับ
นั่งยิงเนี่ยง่ายสุดละ
นั่งยิงครับแม่นแม่นครับ ว่าแต่ก่อนผมยืนยิงเนี่ยมีผมเทียบสุดแล้วนะครับไอซี
จะไปยืนยิงทำไมนั่งยิงง่ายกว่าเนี่ย
ว่าตอนที่ผมซื้อใหม่ๆใช่ไหม
โอ้โช เอ้ยเลือดเหลือหนึ่งประสบ ไม่ตายสิเลือดเหลือหนึ่งแกจะยืนอยู่ในสังคมนี้ได้ยังไงฮะมันหลอกล่อจิตใจของคนหลายๆคนเลยนะ เลือดแค่นี้ ตามงาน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  ตามงานนี่ตามงานหน่อยตามงานหน่อยเรียบร้อยไม่ตายอีกเสียได้เลือดเหลือหนึ่งแล้ว โอ้ยเชี่ยนี่ยิงกูอย่างเดียวเลยไม่สนใจคนอื่นเลยอ๋อโถ่เอ้ย
เว้ย
เนี่ยให้แม่งยิงกูเองไง
คุยอะไรสัตว์ว่ามึงเจอกูบอกเจอกู
เนี่ยเจอกูมึงตายเจอกูมึงกูตีมึงมา
ผมง่วงนอนมาแล้วเลยครับ
อ้าวง่วงทำไมง่วงครับ
นอนไม่เต็มที่
ผมง่วงเงี้ยผม
เมื่อเช้าผมตื่น 4 โมงครับ
โน้อะไร
ตื่นแบบเร็วเลยก็ไม่นอนเลยครับเมื่อเช้า
ผมยังไม่นอนผมนอนไปแล้วผมเพิ่งตื่นอู้เชี่ยปืนโหด
ผมมาเอา
เดี๋ยวมึงเจอลูกซองยาวไอ้ห่า ลูกซอง shotgun combat ของมันแม่งโหดมาก เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเอามันดิเนี่ยเอาเลยเอาเลยเอาลุยลุยเอาลุยเฮ้ยมันมาคนเดียวมันมาคนเดียวมันเฟี้ยวหรือไง ไม่ได้หรอกไอ้ทุเรศแกมาคนเดียวแกจะเฟี้ยวแถวนี้ไม่ได้นะจงจำไว้ มาคนเดียวมันทำอะไรไม่ได้ลงมาแกแหละลงมาไอ้ทุเรศเอ้ยยิงกันเองอีก มึงจะยิงกูทำไมแกเดียวกันแท้ๆมาซบ มันยิงชั้นน่ะไอ้อ้วนนั่นน่ะฉันรู้เลย skin มันต้องอ้วนๆแน่เลยไอ้ทุเรศ เอาละนี่มาได้ไงเข้ามาได้ไงเข้ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงฮะ เอาละ มาดูกัน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง จะเอ๋ ไปละ โอ้นี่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  ข้างบนข้างบน สหายข้างบน แกเจอฉันเอ้าไอ้เชี่ยเอ้ย แม่งชอบยิงกันเองเนี่ยโอ้แม่งยิงกูอีกแล้วไอ้เขียวๆเนี่ย มึงบ้าหรือเปล่ากูอยากรู้จริงๆว่าใครแม่งยิงกูอยู่เรื่อยๆวะ บักเขียวมันคือใครมันคือบักเขียว เฮ้ยนี่ไงโอ้โห จัดอีนี่ดิโอ้โห บัดซบเอ้ยอยู่กันตั้งหลายคน ทีมกูนี่ช่างสามัคคีปรองดอง นะครับ ผมว่าผมต้องออกจากจุดนี้ก่อนแล้ว ออกจากจุดนี้เอ้ยเชี่ยนั่นไง มันมาอีกแล้ว ล่ามัน ล่ามันเร็วอ๋อยิงกูทำไมเนี่ยโอ้ Photoshop เซียน6แม่งยิงกู ไอ้เหี้ยเมื่อวานยังเล่นด้วยกันอยู่เลย ได้ในเมื่อแกทำอย่างนี้กับฉัน อ่ะมาอีกแล้วเหรอมึงมาเรื่อยๆเลยนะได้โอ้เฮ้ยลงมาลงมาลงมา ลงมาเจอกันสนุกมาร่วมสนุกกับกิจกรรม ยิงกันยามเช้ายามเย็นนี่หว่า เก็บ2เก็บ3เด ธรรมดา ไปละเรียกรถมาแล้วก็ออกจากเมืองนี้ดีกว่าใช่
ไม่ไปไหนครับ
วัดเดอะขอตังกูอีกอ่ะมึงจะเอากี่บาท เอาไปเลย
2,000
50,000เดียวโถให้สัก100,000เลยเนี่ยโถเอ้ยแค่นี้เรื่องเงินนะเรื่องเล็ก จำผมได้ปะ ได้ Photoshop CS6 มึงยิงกูตายเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย โอ้โหมึงยังกล้าถามอีกอยู่นะจำผมได้หรือเปล่ามึงยังกล้าถามกูอีกเหรอฮะยิงกูตายเมื่อกี้
ว่าจำผมได้ไหมคนที่ยิงคุณหรือเปล่า
คนที่ยิงพี่ตายเมื่อกี้อ่ะพี่จำผมได้หรือเปล่า
ตัวกลางไง
โอ้โหโอ้นี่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 เอเอเอดีดีดีเนี่ยเอามันดิเอามันดิ นี่ไงเอามันดิ โอ้ยสัตว์มันไม่ยิงมันเล่านี่ไงโดนลุมยิงเลยทุเรศเห็นไหม ประสบจริงๆเลย
พวกเกียร์เขาชอบนั่งยิงนะครับ
เอ้า ผมนี่ผมก็นั่งยิงนะคุณจะตายรัดคุณไม่รู้เหรอ
เขาเรียกว่าเกียร์
อ้าวก็ผมเกลียนไงทำไมอ่ะ
อ๋อ
โอ้ ธรรมดา มันฆ่าได้ง่ายๆนะครับ มันเป็นพฤติกรรมง่ายๆอย่าทำอะไรให้มันยาก คุณตายรัดเนี่ยปล้นรถแยดกูบุกฐานอ้าวไอ้เหี้ย กูบุกฐานมันแล้วทีนี้ มึงมาเดมึงมาเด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 อ้าวกูโดนยิงที่เอ้ากูแหลกหรืออะไรวะอยู่ดีๆกูก็ตาย
มันแหลกหรือเปล่า
น่าจะแหลกอยู่ดีๆผมก็ตายเอง ทาเหลือไหมครับคุณสตาร์รัต
เดี๋ยวอยู่ขวดนึงเมื่อกี้ขวดนึงมันเปิดไว้มันน้อยหนึ่งผมก็เดี๋ยวขวดเต็มมา
อ้าวแล้วใครไม่กินไม่หมด
ไม่รู้อ่ะ
โอ้
รู้เลยผมแหละ ไม่หมดหรอก
แย่เลยแย่เลยแย่มาก มัน ผมเพิ่งตื่นผมยังไม่ได้สแต็กอะไรเลยนะ
ใช่ครับไม่หมดข้าว
มันต้องได้สแต็กอะไรสักอย่าง โอ้โหแม่งยิงกู ไม่ยิงมันวะไอ้อ้วนไอ้อ้วนแม่งยิงปืนไม่แม่นเลยแนะนำให้มึงใช้ระเบิดนะ มึงใช้ลูกซองอย่างนี้มันไม่ผ่าน มึงใช้ AK ไหมผียิงปืนไม่แม่นเนี่ย AK ไหม โดน
ไม่แบบกะกำลังยิง
ผียิงปืนไม่แม่น
กับการลม
ผีชอบ <laughs> อะไรนะใช้การถล่มวะ ใช่ไหม ถล่มเลยบอ ฮึบ ฮึบอ๋อมันมาทางนี้โอ้ตามตัวเจอแล้วไอ้ทุเรศแกจะหนีไปไหนแกจะมาสวดมนต์ที่ต้นไม้ใหญ่นี้ยังไงแกก็ไม่รอด ชุบ จ้าเอเบบีเบบี้ จ้าเอ มาดิมาดิเรียกรถส่วนตัวกันดีกว่าบัสเบยเน่เน่เน่ขึ้นขึ้นขึ้น คันนี้เลย ใช่แล้วเดี๋ยวจะพาไปลุยที่หน้าอูสงครามใหญ่กันดีกว่าเว้ยที่นี่มันกระจอกใช่ไหม ถ้าแกอยากเจอสงครามใหญ่แล้วก็มาเลย ไปสวดมนต์ เออว่ะเนี่ยเดี๋ยวก็1 ทุ่มแล้วนี่กูตื่น1 ทุ่มเลยเหรอวะเนี่ย โหบัดซบนี่มันแย่มากนะ
ผมพรุ่งนี้เราต้องไปไอ้ศูนย์ยูทูบ
อู้
หรือเปล่า
ไม่ใช่นะ
เราต้องไปสามกูหรือเปล่า
โอ้โหไม่นะไม่เราจะไม่ทำอย่างนั้น โอเคเดี๋ยวเราจะไปสวดมนต์กันที่วัดกัน นี่ก็1 ทุ่มแล้วเปิด stream มาสวดมนต์ไม่ได้เลยไปขุดสมบัติก่อนเฮินไป โอ้ยสัตว์เอ้ย มึงก็ไม่โดดลงนะเชี่ยไอ้เชี่ยใครยิงกูใครยิงกูโอ้ไอ้กระจอกนั่น ไอ้กระจอกแกยิงฉันไอ้ทุเรศเฮ้ย แกมันบ้ามากเลยที่หาเรื่องกับ Grove Street ไอ้ทุเรศเลย ฮะใช่ไหม ตีมันดิ เออลุมตีมันลุมตีมัน
ไม่เห็นเองหรอ
ลุมตีมัน เฮ้ยมาบีบอะไรแถวนี้เนี่ยลบลบดึงไอ้นี่ลงมาดิไอ้ทุเรศนี่ยิงมัน ยิงมันเซ่เฮ้ยมันจะขึ้นรถนี้อีกเหรอ ไอ้บ้าเอ้ยแกลงมานี่เลยอ้าวยิงกูเอง ยิงกันเองอีกแล้วครับทีมงานเขาเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้
ว่าถ้าขนาดอัดคลิปยังมีคนตอนนี้นะถ้า stream เหมือนครั้งนั้นโอ้โห
โอ้
ไอ้เหี้ยออกไม่ได้เลย
ขี้แตก
เนี่ยคนโคตรเยอะเลยสัส
ไปสวดมนต์กันดีกว่าเว้ย ไปสวดมนต์เว้ย
ไม่มีข้อไหมครับ
นะกินอะไรเดี๋ยวกูตามไปกูสวดมนต์แป๊บเนี่ยจะจบคลิปแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอสวดมนต์ก่อนได้ไหม โอ้โหไอ้อ้วนมานี่มานี่ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนแล้วท่อกูต้องเอามึงมาด้วยนะไอ้ไขมัน โอเคแล้วเราจะไปกันที่ วัดทารุไงแอดอ้าวไม่รู้ด้วยว่ากูเป็นแอดโอ้โห สัตว์ ไง โอ้ไอ้อ้วนไอ้ไขมันอุดตัน มึงนี่นะ เฮ้ยโอ้โหเครื่องบินไอ้อ้วนเห็นเครื่องบินหรือเปล่า นั่นแหละใช่นั่นคือเครื่องบินเลย เดี๋ยวเราจะไป ไอ้นี่กันนะฮะ สวดมนต์ไหว้พระถ่ายคลิปอยู่เปล่า อ้าว ถ่ายอยู่ เอ้า มา สวดมนต์กันไอ้อ้วน เราจะพาแกไปสวดมนต์แบบปลอดภัยไม่มีใครกล้าทำอะไรแกได้รู้ไหม
โอ้ยน่านอนนะครับน่านอน
ป้าบป้าบเอ้าได้ EP 6ครับอู้ผมก็จะเลเวล10แล้วครับคุณสตาร์รัต
เอาอยู่เดียว
โอ้ผมต้องรออีก6 EP ผมอัพเลยเนี่ยตอนนี้ผมเป็นบอยแบนด์อยู่นะครับ
เอาอยู่เหรอ
เดี๋ยวกูกด ESC ทำไมเนี่ยอ๋อ ตายละ <coughs> โอเคตอนนี้ก็มาถึง ช่วงท้ายรายการแล้วนะครับ อู้อะไรขึ้นมาเต็มเลยเนี่ยแถบตรงแถบเนี่ย
ยังไงครับ
มีโปรแกรมที่เราใช้เปิดขึ้นมา ให้เห็นนะท่านผู้ชม โอ้นี่คือศพชายไม่ทราบชื่อนะครับ ก็นั่นแหละตามโปรเจกต์ที่เราได้วางไว้นะครับยังไงก็เดี๋ยว ไว้พบกันใหม่ part หน้าแล้วกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยใช่ไหมเนี่ยเราเพิ่งตายไปเมื่อกี้เลยเนี่ยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน See you again จุกรู บ๊ายบาย.